หนึ่ง
อ้าว
โคตรลำบากเลย
เดี๋ยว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 ไอ้
Final Stand ครับจะดูจะดูไดอารี่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฟซยังโพสต์ก็
อ๋อเจอละ
ชัดจ้า
แอชลัน
ใช่ไหมชื่อครูมีเจอใน YouTube เลยนะ
ไหนครับ ช่องกำลัง
ชัชชาชัชชา ไพบูลย์รัตน์
น่าคุณพูด
เออ
ช่องอะไรครับ
ช่องครูนี่แหละ
อย่าลืมไปติดตามนะคะได้เยอะไหม พูดได้ไหม
เอาหน้าบอก
ขอบคุณค่ะ
เย้
เราไป
เดี๋ยวนะ
จะได้ เออหนึ่งชั่วโมง
แป๊บนึง
อะไรข้า stream ป้าก็ดัก stream
ไหน
จะดัก stream ครู
stream อยู่เปล่าวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็คก่อน โอเคกู stream
ดีเลยไหมครับ stream ครู delay ไหม ครูไลฟ์สดด้วยเหรอ stream ครู delay ไหม เทสทีวีจ้า
เอามาลองดูซิ
อันนี้ตอนนี้
เอ้ครู stream อะ
เอามาลองดูซิ
ฮัลโหลครับตอนนี้ครู stream อะ
เอามาลองดูซิ โอเค มันต้องใส่ เอาเอา ครูครูปิดไมค์ไม่ได้เอามาโอเคอ่า
มันดังครับ
ครูปิดไมค์ไม่ได้เอามาโอเค
ดีเลยนะ
เอ่อ โอเคมาแล้วมาแล้ว delay delay เยอะอยู่เนาะ มันจะต้องมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ไม่เอาไม่เล่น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  โอเค เสียงมันไม่มาเนาะไหนดูสิ ปกติครูไลฟ์อยู่แต่ว่าครูไม่แน่ใจว่าในทีวีของเรามัน ครูไม่ไลฟ์ เฟซบุ๊ก เพราะว่าภาพมันไม่สวย test ทีวี test ทีวี test ทีวีอยู่ครับ
เวลมันตันเท่าไหร่ครับ เวลตันเท่าไหร่
อ๋อหูฟังเธอออกข้างเดียวนะ
มีคนทักมาครับ
ฮะ ขอโทษที เปิดเสียงสิ อ๋อเธอเธอจะไม่ได้ยินเสียงผู้ใส่หูฟังมันจะต้องมีหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ จะต้องมาเซตตัวนี้ก่อน เข้าใจไหม อืมเข้าใจละอ่าเดี๋ยว ครูไปเซตหูฟังมาให้ก่อน นะครับ
ดักสตรีม
อยู่ไหนนะอ้าวจบจบ โอเค